ระเบียบวาระที่สี่เรื่องอื่นๆเรื่องที่ สี่จุดหนึ่ง เชิญครับ
ท่านเอาความมั่นใจมาจากไหนที่เดินเข้ามาชี้เป็นเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ชี้แจงแล้วก็เป็นตัวแทนของกองทัพเข้ามาชี้แจงกับกรรมาธิการซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะคะทำหน้าที่ในนี้ท่านเอาความมั่นใจมาจากไหนถ้าท่านไม่ได้พกข้อมูลติดตัวมาเลยเป็นที่เรื่องที่น่าผิดหวังและเป็นที่รู้สึกว่าเสียเวลามากขอบคุณมากค่ะ
ท่านวิจารณ์เชิญครับ
ครับท่านประธานครับก็
เองท่านปล่อยให้เกิดขึ้นซ้ำซากนะคะไม่ถอดบทเรียนแล้วก็ยังไม่สามารถชี้แจงให้ละเอียดนะก็แล้วไปรู้ดีนะคะเรื่องทางฝ่ายบริหารว่าเขาทุจริตนะแล้วก็เอาเป็นข้ออ้างในการมายุ่งกับการเมือง มารัฐประหารเนี่ยค่ะก็ปัดกวาดบ้านตัวเองนะคะชี้แจงรายละเอียดให้สังคมแล้ววันนี้มีการ Facebook ไลฟ์สดด้วยนะคะท่านมีโอกาสที่จะตอบดีๆได้นะคะเพื่อเป็นการยกระดับเกียรติภูมิของกองทัพขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยไล่เรียงจนมาถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ บริษัท ที่ป้านงไปแล้วเนี่ย ยังมีบริษัทอื่นๆอีกซึ่งเป็นการกระทำความผิดทำนองเดียวกันมันมาเกิดขึ้น กับอีกเจ้าหนึ่งแล้วอีกเจ้าหนึ่งก็กำลังมีปัญหากับ ผู้บังคับบัญชาก็ยังมีความเชื่อมโยงมาถึงเหตุการณ์นี้ว่าวิ่งบ้านทหารกับใครบ้าง จ่ายให้กับผู้ตรวจสอบเรื่องของบ้านพักทหารกับใครบ้าง แล้วในส่วนของหลักฐานการโอนเงินหลักฐานเพราะถ้ามันเป็นห่วงเวลาเดียวกันวันเดียวกันมันคงเป็นเหตุการณ์เดียวกันไปแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ไล่เรียงมาของเหตุการณ์โคราชเนี่ยก็คือเรื่องบ้านพักสวัสดิการทหาร หนึ่งล้านห้าแสนบาทเช่นเดียวกัน ที่ผมบอกว่ามันเกี่ยวโยงก็เพราะว่าป้านงคนที่ถูกยิงตาย ก็คือผู้ประกอบการที่กินหัวคิวและก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับนายทหารตั้งแต่ชั้นนายพลลงมา ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานของท่านชัดเจน แล้วในข้อเรียกร้องได้มีการแนบไลน์บทสนทนาคุยกัน ระหว่าง นายทหารระดับชั้นนายพลผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบ้านสวัสดิการทหารและมีสลิปโอนเงิน จากผู้ประกอบการ ไปให้ป้านง
ที่เกี่ยวข้องมายังไง
ครับ มันก็เกิดกันคนละวาระนะครับ แล้วก็